ขอเชิญทุกท่านพบกับ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ International Monetary Fund นะคะ IMF ตั้งอยู่ที่เมืองกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ต้นกำเนิดมาจากการประชุมที่เมืองเบรตันวูดนะคะ มีสมาชิกปกครอง 184 ประเทศจากทั่วโลกค่ะ
เสริมสร้างเสถียรภาพอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรา สนับสนุนการจัดตั้งระบบการชำระเงินระหว่างประเทศ และให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศสมาชิก ทำหน้าที่สนับสนุนทางการเงินระหว่างประเทศ การค้าระหว่างประเทศ ให้ขยายตัวอย่างสมดุล
กองทุนระหว่างประเทศมีบทบาทในการดูแลเศรษฐกิจ โดยการช่วยเหลือทางด้านการเงินและทางด้านวิชาการ เพื่อทำให้กองทุนระหว่างประเทศมีเสถียรภาพเพิ่มขึ้น โดยการจะให้กู้ยืมเงิน เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาการเกิดการขาดดุลชำระเงิน และวิกฤตการณ์เศรษฐกิจระยะสั้น ซึ่งแตกต่างจากธนาคารโลกที่จะให้กู้ยืมเงินในระยะยาว
ประเทศไทยกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะคะ ประเทศไทยนะคะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พศ 2492 ค่ะ เช่นเดียวกับธนาคารโลกนะคะ การดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจที่ผ่านมาของไทยนะคะพึ่งพิงต่างประเทศอยู่มากค่ะ ซึ่งส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจของไทยนะคะ ได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกได้ง่ายค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ไทยขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศจำนวน 5 ครั้งด้วยกันค่ะ
เงินทุนของ IMF มาจากไหน เงินทุนของ IMF มาจาก 2 แหล่งด้วยกัน คือ 1. การจัดสรรโควต้า และ 2. แหล่งเงินกู้เพิ่มเติม การจัดสรรโควต้า คือจะเป็นเงินที่ประเทศแต่ละสมาชิกได้นำมาให้กับ IMF ซึ่งการเพิ่มทุนนั้นจะเป็นไปตามสัดส่วนของแต่ละประเทศนั้นๆค่ะ นอกจากนี้การเพิ่มทุนครั้งล่าสุดของ IMF ทำให้โควต้าของ IMF เพิ่มขึ้นสูงถึง 290,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และ IMF ยังมีโครงการกู้ยืมเงินเพิ่มเติม เช่นโครงการ Arrangement to Borrow และโครงการ New Arrangement to Borrow เพื่อเสริมสภาพคล่องของเงินเมื่อจำเป็นค่ะ
พับกบพบกับ
Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans. Fans.